สวัสดีครับ กลับมาพบกับผมนัทปิ่นโตนะครับในเกม Jump Force ครับผม ความเดิมตอนที่แล้วโหครั้งที่แล้วเราเล่นยาวนะ หลายคนก็บอกว่าพี่เล่นยาวสะใจมาก เฮ้ย ปกติพี่ยาวอยู่แล้วครับ เกินมาตรฐานคนไทยนิดหน่อยนะครับ เอาล่ะ วันนี้จะยาวหรือไม่ยาว เดี๋ยวเรามาค่อยๆ ปลุกปั่นไปพร้อมกันนะครับหมายถึงอารมณ์นะครับ ให้มันแบบฮึกเหิมฮึกเหิม พร้อมสู้ ถ้าสู้แล้วสนุกก็จะเล่นกันยาวๆ อ่ะแต่ว่าตอนนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาลุยกันต่อฮะ เนื้อเรื่องของเราอยู่ที่อยู่ที่ mission นะครับ เราต้องไปทำ key mission กันต่อถ้าพร้อมแล้วไปดูกันเลย เฮ้ย ดูชื่อ quest ก่อน ดาบน้ำสะท้อนแสง เนตรสีเพลิง ความกล้าหาญ Three Man Cell แต่ทำไมมันแบบว่ามีสัญลักษณ์สีแดงกับสีน้ำเงินอยู่ มันต่างกันยังไง เดี๋ยวเราทำทีละอย่างครับ เริ่มที่ดาบน้ำสะท้อนแสง อย่าลืมว่าเราเข้าสู่ chapter สี่แล้วนะครับ มือมาร อ๋อ ต้องเป็นตัวละครจากนี่อะไรเรื่องบรีชตัวผู้หญิงอะที่เป็นดาบน้ำแข็งอะอิจิโกะมีคนที่บอกว่าอยากจะพบเธออยู่นะ คนที่อยากจะพบฉันงั้นเหรอ นี่ไง อ้าวอุงอุง ลูเคียครับ อิจิโกะปลอดภัยดีใช่ไหมจ๊ะ ดีจุงเบยอ้าวไม่ได้เจอกันนานเลยนะ ลูเคีย สบายดีใช่ไหมเนี่ย แต่บ้าทำฉันเป็นห่วงหมดเลยอะโทษทีนะ ทางนี้เองก็ยุ่งๆอยู่เหมือนกันเนี่ยดูสภาพก็พอจะเดาได้อยู่หรอก แต่น่าจะติดต่อมาบ้างนะ คนก็คุ้นเคยกันแท้ๆขอโทษทีนะที่ต้องรบกวนให้พวกเธอกลับมา แต่ฉันต้องบอกพวกเธอเกี่ยวกับภารกิจต่อไปก่อน เหล่าเวนอมจำนวนมากนะบุกรุกพื้นที่ที่ฮ่องกง อยากให้พวกเธอมุ่งหน้าไปที่นั่นทันทีเลยล่ะ ลูเคียนะครับ ถ้าผวนก็จะเป็นเลียคู ว่าแต่ลูเคีย เธอรู้ฐานที่ตั้งอัมบรัสได้ดีจังเลยนะ คือตอนนี้นอกเหนือจากบทพูดเนี่ยอยากให้ดูการแต่งตัวนะครับ ว่าใครโดดเด่นที่สุดในฉากนี้ ได้ยินว่ามันอยู่ในช่องว่างที่ต่างออกไป ไม่สามารถระบุสถานที่จากภายนอกได้นี่ พอดี ผู้ชายที่ชื่อซันจินะเขาช่วยฉันไว้จ้าเจ้าซันจิเนี่ยนะ เรื่องผู้หญิงนี่ไม่เคยกลัวอะไรจริงๆเลยนะ พูดอะไรอ่ะ อ้าวเปล่าไม่มีอะไรหรอกซันจินะเขาทำข้าวกล่อง ที่ชื่อว่าข้าวกล่องโจรสลัดชั้นเลิศมาให้ฉันด้วยนะ เมื่อกี้เพิ่งกินเข้าไป หวานอร่อย กินพร้อมกับแองเจล่าล่ะแองเจล่างั้นเหรออ๋อผู้หญิงที่สูญเสียความทรงจำที่ซันจิช่วยเอาไว้น่ะเหรอเขาเพิ่งมาที่ฐานทัพนี้ได้ไม่กี่วันเองอะยังมีเพื่อนไม่เยอะท่าทางจะเหงานะอ้าวอีนี่ อีแมลงร้ายมันแอบเห็นเราคุยอยู่ครับมันก็เลยส่งคิ้วสีดำออกมา โอ้ไม่นะ อ๋อเป็นอะไรไปน่ะลูเคียในที่สุดก็เจออ่ะไม่ใช่ในที่สุดฉันก็เจอแล้วเจ้าตัวปลอมที่ปลอมเป็นอิจิโกะเฮ้ยเป็นอะไรไปน่ะลูเคียนี่ฉันตัวจริงนะเป็นผลงานของคอสมิกคิวสีดำอีกแล้วงั้นเหรอ จะช่วยเดี๋ยวนี้ล่ะลูเคีย นี่เหรอฮีโร่โดนควบคุมสติง่ายๆอย่างนี้เรียกว่าฮีโร่เหรอครับอย่างนี้ต้องจับมาลูเคียซะให้เสร็จไอ้เข็ด มาแล้วโหเท่ไหวอ่ะ นี่แม่ง แต่งตัวอะไรเนี่ย เหลือแดกเลยอะ ไม่ได้แฟชั่นนี้มาจากไหนเนี่ยท่าใหม่ นาคาทะยานฟ้า โอ้แข็ง โอ้โห กูยังไม่ได้ทะยานโอ้โหเลือดเลือดกูหายเป็นข้อเลย counter attack อันนี้จับทุ่มจับทุ่มโอ้โหเลือดกูหายเยอะมาก มึงเล่นแรงมากนะ กันมูล ชาร์จรอครับถ้าไม่เข้ามาจะกลายเป็นท่าเพิ่มความเร็ว ไม่เข้ามาสินะ เข้ามา ฟับนาคาทะยานฟ้า ดูเลือดมันที่หายไปครับโอ้โห กันมูเอาเลือดฉัน อ๋อนาคาทะยานฟ้ากับกันมูนี่ ใช้ พลังถึงสองหลอดนะครับ มีหน้าล่ะ ต้องชาร์จเยอะหน่อยครับจบไปเรียบร้อยว่ะลูเคียมาให้พี่เลียซะดีๆ จัดการเลยโนบินตัส เก็บ Cosmic Cube โอ้โหมาเพื่ออะไรเนี่ย มีอะไรเหรออิจิโกะนี่มันอะไรกันเนี่ยแล้วเราก็อธิบายเรื่องทั้งหมดให้ฟังครับ อย่างนั้นน่ะเหรอขอโทษนะอิจิโกะขอโทษจริงๆอ่ะฉันไม่รู้ว่าฉันถูกมนต์สะกดอะไรก็เลยแบบลงมือกับเธออย่าคิดมากนะถ้าปลอดภัยก็ดีแล้วแต่ยังไงอ่ะฉันก็รู้สึกไม่ดีเลยถึงจะเข้าใจว่าทำเพื่อให้ได้สติกลับคืนมาก็เถอะแต่การใช้ดาบกับพรรคพวกนี่นั่นสินะ ไม่อยากสู้กันเองอีกต่อไปแล้วครั้งต่อไปฉันจะยอมเธอทุกอย่างกูนอกบทตลอดลูเคลียร์ครับไม่ใช่เคลียร์รูครับผมไม่เคลียร์รูทำไมล่ะรูตันเหรอกลับมาที่ฐานอัมบลัสอีกครั้งทำ mission ต่อเลยครับเนตรสีเพลิง ใครกันนะที่มีเนตรสีเพลิงตัวละครที่มีตาสีแดงโอ้ยคูราบิก้าหรือเปล่าจาก Hunter x Hunter ครับเนี่ยเห็นไหมมาสองคนเลยแปลว่าใช่แน่ ภารกิจในครั้งนี้เป็นภารกิจลับสุดยอดนะคาดว่าไม่ค่อยจะมีเวลาเหลือเท่าไหร่แล้วด้วยไม่ต้องอ้อมค้อมหรอกแน่ เรื่องแบบนั้นพวกเราชินอยู่แล้วงั้นเข้าเรื่องเลยแล้วกันการติดต่อจากคุราบิก้าขาดหายไปคุราบิก้าเป็นพวกพ้องของพวกเราเองเนี่ยถึงจะไม่อยู่ในฐานทัพนี้แต่เราก็เชื่อมต่อกันตลอดนะคุราบิก้าเป็น hunter ยอดฝีมือเหมือนกับกอนและก็คิรัวนั่นแหละ ได้รับมอบหมายให้แอบเข้าไปรวบรวมข้อมูลจากที่ต่างๆพอจะรู้สถานที่ที่คุรามิก้ามุ่งหน้าไปจากบันทึกก่อนเดินทางนั่น อยากให้มุ่งหน้าไปที่นั่นทันทีเราจะมุ่งหน้าไปเคลียร์รูกันเคลียร์ก็พอไม่ต้องเคลียร์นะครับเพราะว่ามันจะเสียวอะ ตามแผนที่แล้วดูเหมือนจะอยู่แถวนี้นะ อ่ามาแล้วครับตัวดำมาเลยฮะคุราบิก้าตาแดงมาเลยก่อนนี่เป็นกับดักแน่นอนเอามากับฮิโซกะครับ ฮิโซกะ ฝีมือแกงั้นเหรอก่อนมองครับ แล้วเราก็พูดอะไรสักอย่างหนึ่งเออไปหยุดคุราบิก้ากันเถอะกูพูดอะไรวะกูยังไม่รู้กูพูดอะไรเลยมึงรู้ได้ไงเนี่ยมึงก็ให้บทพูดกูบ้างก็ได้นะคือมึงขึ้นมาก็ได้เดี๋ยวกูอ่านให้แต่คือแบบมึงหันไปส่งภาษาใบ้ไอ้เหี้ยมึงสื่อสารทางจิตเหรอกูเป็นตัวเอกนะหรือว่าเป็นการเสริมสร้างจินตนาการให้คนดูคิดบทพูดเองนะครับก็ได้ฮะ เข้ามาเลยฮิโซกะ ฉันจะสั่งสอนแกให้รู้ว่าอย่ามาทำกับพรรคพวกฉัน โยน ถูกครับโอ้ เฮ้อ อะไรท่าเคาน์เตอร์เหรอกูไม่เข้าไปหรอก เบรกการ์ด หมูรักโอ๊ยไอเฮียแม่งใช้ท่านี้ บันจี้จัมป์ครับ หน่อยเนี่ย รายการนั่นนะ กันมูล ว่ะ กันมูล นี่ครับบอลสัตว์หาง รู้สึกว่าถ้ากันมูจะกันท่าระยะไกลไม่ได้ครับ ต้องเคาน์เตอร์ระยะใกล้เท่านั้น ต่อย บอลสัตว์หาง ชาร์จครับ ฝากด้วยนะก่อน
俺に任せて。
ลบ จังเคนปงไอ้เหี้ยโดนว่ะปกติกูใช้ไม่เคยโดนเลยอะ เคน ปงดิปง โอ้เด็ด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  เพิ่มความเร็วไม่เพิ่มความแรง โอ้ยท่าไม้ตายครับ กันไว้ก่อนมึงมาเคนปง โคตรแรงสัตว์ ต้องใช้ให้เป็นครับ จังโอ้ยโอ้ยโอ้ยกูจะจังเคนป้งก่อนดิ แปลงร่าง โดนกูแน่ เอ้าโอ้โหเอ้ยจะใช้ท่าไม้ตายซะหน่อย อดจังเคนป้งเลยครับหมูแต่ป้งหนึ่งแรงมากเลยนะป้งหนึ่งนี่เลือดหายประมาณข้อไงเราจะดูถูกกรไม่ได้ซะแล้วท่าเป่าวิงฉุบนี่ก็แรงไม่เบานี่นะถึงจะเบากว่าท่าของนัทปิ่นโตหน่อยนึงก็เถอะคูราบิก้าล้มไปแต่ฮิโซกะยังยืนอยู่นะครับ นั่นตัวจริงเหรอ รอก่อนฮิโซกะไม่ต้องตามไปหรอกคิรัวนั่นมันร่างก๊อปปี้เนี่ยก่อนอื่นโนปินตัสฝากคูราบิก้าด้วยนะเก็บ Cosmic Cube มันใช่ร่างก๊อปปี้จริงปะวะ ฮิโซกะโล่งอกนะที่คูราบิก้าปลอดภัยขอโทษนะอีกนิดเดียวเท่านั้นเองช่วยคูราบิก้าไว้ได้แล้วครับแต่ฮิโซกะนั่นจะเป็นตัวปลอมจริงหรือเปล่านะน่าสงสัยชะมัดญาติเลยเนี่ยกลับมาที่ฐานครับมันให้คูราบิก้าออกไปตามความเคลื่อนไหวของฮิโซกะครับเท่านี้ก็คือความเคลื่อนไหวของฮิโซกะที่ทราบในระยะนี้แหละครับหมายความว่าฮิโซกะติดต่อกับพวกเวนอมจริงๆเหรอแต่ดูเหมือนว่าจะเริ่มติดต่อเมื่อเร็วๆนี้เองนะครับนี่หรือว่าฮิโซกะจะเป็นพวกเวนอมจริงๆหรือเปล่าเนี่ยยังไงกันนะฮิโซกะก็คือฮิโซกะเนี่ยมันก็จริงนะนี่คุราปิก้ามาที่ฐานทัพนี้สักทีได้ไหมการจะไล่ตามฮิโซกะเพียงลำพังเนี่ยมันอันตรายเกินไปแล้วนะก็จริงนะแล้วเจ็บและจำจากครั้งนี้เลยอะจากนี้ไปเนี่ยจะต้องรับมือกับฮิโซกะตัวจริงแล้วก็ร่างก๊อปปี้ในเวลาเดียวกันด้วยเป็นไปได้ไหมว่าจะถึงเวลานั้นเฮ้ไม่อยากจะนึกถึงเลยนะเนี่ยท่านเลขาธิการครับอนุญาตให้อยู่ที่ฐานอัมบรัสสักพักได้ไหมครับอ๋อแน่นอนร่วมมือกันน่าจะดีกว่านะฝากทุกคนด้วยนะคุราบิก้าก็เลยกลับมาอยู่ที่ฐานอัมบรัสครับจากปกติที่ทำ mission อยู่ข้างนอกตลอดแต่ว่าตอนนี้ดูเหมือนฮิโซกะจะเข้ากับฝ่ายเวนอมแล้วอันตรายเกินไปที่จะทำ mission คนเดียวความกล้าหาญ อะไรคือความกล้าหาญกันนะ mission สีน้ำเงินนี่คืออะไรอ่ะอ้าวมิโดริยะตาเอบะเรียวแล้วก็เวจิต้าครับเป็นอะไรไปเหรอหนุ่มน้อย คุณซาเอบะครับ คือว่าช่วงนี้ผมไม่ค่อยมีความมั่นใจในตัวเองเลย รอบๆตัวมีแต่คนเก่งๆทั้งนั้นผมกังวลว่าผมจะไปรอดท่ามกลางทุกคนหรือเปล่านะ <coughs> ไม่เข้าใจจริงๆเลย ถ้ามีเวลาว่างมานั่งกุ้มอย่างเงี้ยทำไมไม่เอาเวลาไปฝึกให้มากขึ้นสักหน่อยไม่ดีกว่าหรือไง <laughs> นั่นสินะครับแต่ผมไม่ได้มีพรสวรรค์อะไรมาตั้งแต่เกิดผมต่างจากพวกนักรบชั้นนำอย่างคุณเบจิต้านะครับนี่เบจิต้าอย่าทำให้เด็กเนี่ยร้องไห้เสีย ฉันไม่ได้ทำซะหน่อยอ๋อดีละถ้างั้นตอนนี้ เดี๋ยวฉันจะลงแรงช่วยนายสักครั้งหนึ่งนะ ฝึกพิเศษให้ผมเหรอครับอ๋อเดกุนะครับผู้ซึ่งไม่ค่อยมั่นใจในพลังของตัวเองมาอยู่ท่ามกลางนักรบชั้นนำของ Jump Force อย่างนัทปิ่นโตก็ต้องรู้สึกว่าตัวเองด้อยกว่าเป็นธรรมดาแหละครับก็เลยจะได้รับการฝึกพิเศษจากท่านไซบะเรียวสุดยอด hunter เออรู้ไหม ว่าสิ่งที่นายไม่มี หรือมีไม่พอ ก็คือความมั่นใจในตัวเอง เพราะฉะนั้นล่ะ สร้างความมั่นใจก่อน จะให้ลองการต่อสู้กับเจ้าพวกนี้ดู โอ้โห ฉันจะเป็นคู่ต่อสู้ให้เอง ฉันไม่ออมมือให้หรอกนะ โจทาโร่กับเคนชิโร่นะครับอ๋อสองคนเนี้ย อ๋อผู้มีใบหน้าอันโหดเหลือเชื่อและเป็นที่เลื่องลืออ๋อใน J-Force เป็นไงน่ากลัว อ๋อใช่ไหม นั่นสินะครับ ดูเหมือนมีแรงกดดันหรือว่าบรรยากาศที่แตกต่างออกไปเลยครับผม กลัวครับรูปร่างก็เหมือนกับเอาไม้ไม่มีผิดเลยฮะ อ๋อ ถ้าเอา ชนะ พวกนี้ได้นาย ก็จะมีความมั่นใจ ในตัวเองใช่ไหม อ๋อเอาเลย ครับอ๋อกู ก็เหนื่อยกับการ พาก แบบนี้
ใครอ่ะเป็นคนคิดค้นเสียงเนี้ยให้กับไซบะเรียว
มา สู้กัน คู่ต่อยยังไม่โดนเลยเหี้ย Smash ตูม ดีทรอย smash สองลุมหนึ่งนะครับ เดกุจะได้เก่งขึ้นไงล่ะ โอ้โหเบาพ่อ โอ้มึงจะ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 ทีกูลดไปหนึ่งส่วนสี่เลยทีเดียว เดลาเว smash โดนครับ ยิงเข้าไปที่หน้าผาก เข้ามา ตูม โอ้ยา smash รับไปซะพลังของเอาไหม แมนเชสเตอร์ smash combo ต่อเนื่องครับ กันเก่งจับทุ่มแม่ง ดีทรอยต์ smash ปิดฉากครับเดลาเวร์ smash กันได้อีก หูท่าไม้ตายว่ะกัน แมนเชสเตอร์ smash โอ้ยเบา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  ดีทรอยต์ smash เบรกการ์ด แมนเชสเตอร์เอ้าแม่ พูดชื่อผิดเฮียดีทรอยต์ smash อ่อนหัดนะฉันคือมิโดริยะอิซุกุนะเรียบร้อยครับไม่ว่าจะหน้าโหดแค่ไหนก็ให้ดูที่ฝีมือแล้วกันนะครับผมอ๋อเดียล่าด้านละเด เป็นไงมั่นใจขึ้นมาบ้างหรือยังอ่ะครับครับผมอ๋องั้นเหรองั้นเหรอถ้างั้น <coughs> ขอค่าตอบแทนเป็นคราวหน้าแนะนำคุณครูคนสวยๆให้หน่อยแล้วกันนะอ๋อนั่นคือจุดประสงค์เหรอครับเนี่ยว่าแล้วทำไมถึงใจดีจังอ่ะใจดีมากครับไซบาเรียวสอนเราเพราะอยากรู้จักกับครูสวยๆครับแต่ว่าตัวละครเนี่ย ฮีโร่อะคาเดเมียก็ นมใหญ่ทุกคน เป็นยังไงบ้างฝึกพิเศษไปได้สวยไหม เออเออครับผมพูดตรงๆก็ยังไม่มีความมั่นใจเท่าไหร่แต่ทุกคนพยายามทำให้ผมมีความมั่นใจในตัวเอง ต้องพยายามต่อไปเพื่อทุกคนด้วยครับ ดูเหมือนจะโล่งขึ้นแล้วสินะก็บอกแล้วว่าถ้าปวดท้องก็ให้ไปขี้จะได้โล่งครับ กลับมาที่ฐานอัมบรัสครับผม ยังมี mission สีน้ำเงินอีกอันหนึ่งนั่นก็คือ Three Man Cell มาแล้วครับ คาคาชิบอกว่า เอาละฟังทางนี้นะอะไรเหรอครับคุณคาคาชิ โทษทีโทษทีที่รบกวนเวลาพักของทุกคนนะแต่อยากให้ทุกคนรู้วิธีการต่อสู้แบบนินจาเนี่ยอะไรกันนะครับกระทันหันขนาดแม่อย่าพูดอย่างนั้นสินารูโตะบอกมาสิว่าพื้นฐานของการต่อสู้ของนินจาคืออะไรแน่นอนก็ต้องเป็นกลุ่ม Three Man นะสิกลุ่ม Three Man งั้นเหรอตอนนี้อยากให้พวกเธอเข้าใจนะเกี่ยวกับกลุ่ม Three Man สู้แบบกลุ่มละสามคนอีกครั้งหนึ่งถ้านายว่าอย่างนั้นก็ตามนั้นก็ได้ครับ ขอบใจถ้างั้นมาเริ่มกันเลยดีกว่าอ๋อสอนวิธีนินจาการต่อสู้แบบนินจาให้กับตัวละครทุกตัวนะครับสู้แบบสามคนนั่นเองถึงละเอาละวิธีแบ่งกลุ่มกลุ่มละสามคนนะครั้งซาโบชิริวพวกนายอยู่กลุ่มเดียวกันซะเอ่อการจับกลุ่มเนี่ยมีความหมายอะไรหรือเปล่าครับเนี่ยเปล่าการจับกลุ่มไม่ได้มีความหมายหรอกนะ อ้าวไม่มีเหรอฮะ ก็เพราะไม่มีความหมายนะสิมันถึงได้มีความหมายที่จะทำยังไงล่ะจะบอกว่าไม่ว่าเมื่อไรไม่ว่าสถานการณ์ใด ก็ได้สามารถร่วมต่อสู้กับใครก็ได้สินะถูกต้องนารูโตะจับกลุ่มเดียวกับซาสึเกะละก่อนนะแสดงให้เห็นถึงความเข้าขากันซะสิเข้าใจแล้วครับดีละสู้เลยนะถ้างั้นเริ่มได้ก่อนซาสึเกะนารูโตะคู่กันนะครับส่วนอีกฝั่งก็คือชิริวซาโบะและก็ทรังนั่นเองครับมาเอากูบังคับทางด้วย ฟันแม่ง นี่นะ ตูม เคาน์เตอร์ครับ ทั้งตัวเดียวก็เอาอยู่แล้วเว้ยฟันหน้าแม่งฟันฟันฟัน พลัง โอ้โหเต็มหน้าเลยสัตว์ หกวิถีกันเลยทีเดียว Finishing Impact
来いよ。
อุ้ย ช่วยด้วยครับคุณซาโบะ ซาโบะมาต่อครับ หมัดเพิง เฮ้ยเบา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 กันไว้นัดกันไว้ แม่งเอ้ยนารูโตะแม่งโหดสัตว์ กัน โอ้โหกูตายเลยก็ได้นะถ้าจะแรงขนาดนี้ หมัดเพิง ฟาด กรงเล็บมังกร ขยายพลังงาน โอ้ยกระสุนวงจักรครับแรงมาก ออกมาชิริว เบรกท่าไม้ตายสุดยอดจงดูซะ หมัดร้อยมังกรสังหาร ฮะ อย่าให้ดราก้อนชิริวผู้นี้ต้องใช้พลังคอสโมเป็นอันขาด <laughs> เอ้าพอแค่นั้นแหละคุณซาโบะคุณชิริวขอบคุณนะครับอะไรเล่าไม่ต้องหรอกฉันเองก็ได้รับแรงกระตุ้นเช่นเดียวกันนานๆทีจะเห็นสมาชิกหลากหลายจับกลุ่มกันแบบนี้ก็ดีใช่ไหมล่ะ ครับเพราะฉะนั้นได้ให้พวกทั้งฝึกพิเศษในฐานะตัวแทนของทีมรู้นะว่าจะพูดอะไรพวกเราก็ได้ดูการฝึกพิเศษของพวกทั้งแล้วนะ ไม่ว่าเมื่อใดก็เชื่อใจพรรคพวกและต่อสู้เป็นสิ่งสำคัญใช่นั่นคือหัวใจสำคัญของกลุ่มทรีแมนยังไงล่ะ ครับผมสอนสมาชิกในกลุ่มแกมมาครับสมาชิกคนไหนก็ได้นะครับให้ความสำคัญเท่าเทียมกันร่วมมือกับใครก็ได้เอาละครับ key mission ต่อไปช่วยพิโกโร่กับอิจิโกะเซ ในการ์ตูนเนี่ยคำว่าสีต้องอ่านเป็นเซเพื่อเพิ่มอารมณ์ช่วยพิโกโร่กับอิจิโกะเซอ้าวกูมาคนเดียวเหรอเนี่ย
転送
อย่างนี้ก็ไม่มีบทพูดสิเคลื่อนย้ายเจ็ดชิ้นเหยียบได้นั่นไงพิโกโร่กับอิจิโกะ
完了しました。
この程度の転生
กองกำลังแค่ระดับเนี่ย
俺が出るまでもなかった。
ไม่ต้องถึงตาฉันออกมาหรอกนะอ้าวอีอีแมลงน้อยอยู่นั่นครับมันวางแผนอะไรกันแน่นะ ไม่เบาเลยนะ <laughs> อ้าว น้อยเนี่ย เป็นอะไรเนี่ย แรงกระตุ้นนี้มัน คืออะไรกันนะ อ้าวกูมาพอดี ลายมากครับอีแมลงเขียว เฮ้ยมึงอย่าสู้กันเองดิ
邪魔するな。
อย่ามาขวางนะ อ้าว อ้าวพอกูไปขวางก็เลยลุมกูอีก <laughs> ลัดติ้วจริงๆอ้าวแล้วรอบนี้เอาเพื่อนมาช่วยได้ครับน้อยแน่แกบังอาจทำพิโกโลงั้นเหรอตัวละครที่ฉันโปรดปรานแกทำอย่างนี้เหรอ ลูฟี่รบกวนด้วยนะ ยูกิ ฝากจั่วการ์ดเทพให้ด้วยล่ะมา ไปช่วยพิโกโลแส มึงก็กันเก่งเกินนี่เฮีย การเก่งๆอย่างเงี้ยชอบนักละ นี่ครับ เก่งเหรอเบกการ์ด หวด กระสุนสัตว์หาง ออกมาลูฟี่ โอ้โหออกมาโดนเลยนี่ลูฟี่ โอ้โหไอ้เหี้ยกูพุ่งเข้าไปมง เต็มหน้าเลยครับผม เข้ามามึงเข้ามา อุ้ยท่านี้เหี้ยครับกันไว้ก่อนกันไว้ก่อนครับมันรออยู่ โยไคเหรอ ออกมายูกิได้เวลาของนายแล้ว <laughs> Black Magician Girl ฝากด้วยนะ เดี๋ยวแค่ได้เวลาจั่วแล้ว โอ้โหไม่โดนไหมล่ะดาบผนึกแห่งแสงมึงอะ จัว จัวอีกจัวอีก ไปเลยสอนเทพ อ่าเป็นไงล่ะยูกิออกมาปิดฉากได้ไม่น่าเชื่อเลยอ่ะ เป็นเพราะสอนเทพที่จั่วขึ้นมาแท้ๆ ไปช่วยพิโกโลกับอิจิโกะเซ่ นี่ นี่ฉันทำอะไรอยู่เนี่ยอย่าบอกนะว่า ถูกคิ้วควบคุมกันเหรอใช่ พวกนายถูกคิ้วควบคุมหน่อยนะ ฉันทำอะไรลงไปเนี่ย ขอบคุณที่ช่วยนะ ขอบใจนะ จากนี้ไปจะทำไงดีอะ กลับไปรายงานที่ฐานก่อนกลับฐานเลยเฮียมาทำไมเนี่ยกูมาทำไมกูมาตั้งนานมาทำไมมาเพื่อช่วยพวกมึงสองคนเฉยๆเนี่ยนะ ทั้งพิโกโลและอิจิโกะถูก Cosmic Cube ควบคุมงั้นเหรอ อยู่ดีๆก็ไม่เป็นตัวของตัวเองเลยนะขอโทษนะ
ピッコロ、
พิโกโล
おめえらだけじゃねえ。
ไม่ใช่แค่พวกนายนะ
実は
จริงๆพรรคพวกที่อยู่ทีมเดียวกับฉัน
オラとチームを組んだ仲間にも
ก็เกิดเหตุการณ์แบบเดียวกันเหมือนกันน่ะ
同じことが起こってんだ。そいつは
เขาเหมือนกับโนปินตัส
元は現実世界の人間だったやつだ。
ที่เดิมเป็นมนุษย์ในโลกแห่งความจริง
悟空のおっちゃんのところでもか？
ในทีมลุงโกคูด้วยเหรอ
おめえのとこもなんか？
ทีมนายก็เหมือนกันเหรอ
ルフィ、
ลูฟี่
おめえはどうだ？
แล้วนายล่ะ
俺のところはねえぞ。
ทีมฉันไม่มีนะ
そっか。
จริงเหรอ
同じタイミングに
เกิดเหตุการณ์ถูกคิ้วควบคุมในหลายสถานที่ในจังหวะเดียวกันแบบนี้
複数の場所でキューブに操られる事案が起きている。カインが黒い本を使って
คิดว่าคายใช้หนังสือสีดำฝังจิตใจชั่วร้ายของตนเข้าไปใน Cosmic Cube แต่ว่า
コズミックキューブに自らの悪意を注ぎ込ん でいると思ったが、カインの他にも
นอกจากคายแล้วอาจจะมีคนอื่นที่มีหนังสือสีดำอีกก็ได้นะ
黒い本を持つ者がいるのかもしそういえば
จะว่าไป
ナメック星で見た女。
ผู้หญิงคนที่ฉันเห็นที่ดาวนาเมก
以前報告を受けた女だ。
ผู้หญิงที่นายเคยรายงานในครั้งก่อนนะ
確かに考えられる。
ก็น่าจะเป็นไปได้นะ
す
นี่เป็นการคาดเดาเฉยๆแต่ว่าอาจจะมีหนังสือสีดำอยู่หลายเล่ม และมีอีกหลายคนที่ถือหนังสือเล่มนั้นอยู่ เรื่องนี้ฉันจะตรวจสอบดู ทุกคนระวังให้ดีล่ะโอ้นี่หนังสือสีดำมีมากกว่าหนึ่งเล่มอีกแล้วเนี่ยเล่มเดียวกูก็ปวดหัวแล้ว
いや、
อ้าวมาอีกแล้วว่ะ ไงนัทปิ่นโต
安心してくれ。
ไม่ต้องห่วงนะ
僕は
ฉันเนี่ยไม่ได้ถูกใครควบคุมอยู่หรอก
何者にも操られていないから。君は間近で見たんだろう。
นายก็เห็นกับตาแล้วใช่ไหมล่ะว่าพรรคพวกที่ถูกควบคุมอยู่เนี่ยมันเป็นยังไง
仲間たちが何かに操られたところを。
อืม เคยเห็นแล้วล่ะ
僕は
ฉันเนี่ยสงสัยว่าต้นเหตุของเรื่องนี้
今回の件の原因が
อยู่ที่คนคนหนึ่งในฐานทัพของเราไงล่ะ
ベースキャンプにいるある人物にある。初めて会った時に言った通り、
อย่างที่ได้บอกเมื่อตอนเจอกันครั้งแรกแล้ว
僕は
ฉันเนี่ย
強靭な肉体も
ไม่ได้มีพลังร่างกายที่แข็งแรง
凄まじいパワーも備えてはいない。
หรือมีพลังมหาศาลอะไรหรอก
ただ
แต่ที่ถนัดเนี่ย
頭を使うのは得意でね。
คือการสืบสวนยังไงล่ะไหลสมองแล่นในเรื่องแบบนี้จนน่าสยองเลยนะ
恐ろしくってのは余計だよ、
ไม่ต้องพูดว่าน่าสยองก็ได้นะลุค
ルーク。そういうわけで
<laughs> เพราะฉะนั้นเนี่ย
君にも協力を頼みたい。
ก็เลยอยากจะขอความร่วมมือจากนายด้วยไม่จำเป็นต้องฝืนใจนะเราจะร่วมมือกับไลท์งั้นเหรอครับก็ได้ฉันยอมก็ได้
そうか、
งั้นเหรอ
協力してくれるか。
ใช้ความร่วมมือเหรอ
助かるよ。
ขอบคุณนะนัทปิ่นโต
それじゃあ、
ถ้าอย่างนั้น
まずはルフィたちから
ก่อนอื่น ช่วยรวบรวมข้อมูลจากพวกลูฟี่ให้หน่อยได้ไหม
情報を集めてきてほしい。
<laughs> เท่านี้เราก็เป็นพรรคพวกด้วยกันแล้วเนี่ยแล้วเราก็ไปเข้ากับไลท์นะครับเพื่อช่วยสืบสวนบางอย่างแต่ไลท์จะไว้ใจได้จริงหรือเปล่านี่เราก็ไม่รู้ว่าเราโดนหลอกอยู่หรือเปล่านะครับ เราจะต้องไปที่ทีมเบต้าเพื่อหาลูฟี่ครับผมไปสืบสวนอะไรบางอย่าง ที่นั่น เจอลูฟี่ซันจิเบจิต้าคุยกันอยู่ แล้วมีไลท์กับลุคครับ แอบดูอยู่ตรงนั้น ทำไมต้องถ้ามึงเป็นพวกเดียวกันทำไมมึงต้องหลบหลบซ่อนๆด้วยวะ มึงก็เดินเข้าไปคุยกันได้ปะ
おい、もう一度言ってみろ。
เฮ้ย ลองพูดอีกทีดิจะต่อยให้กระเด็นเลยนะ
やめろルフィ。
อย่านะลูฟี่
何度でも言ってやる。
จะให้พูดอีกกี่ครั้งก็ได้
戦場で何かに操られた
พวกที่ถูกอะไรบางอย่างควบคุมในสนามรบน่ะ
みんな
ทุกคนต่างก็พบกับซันจิก่อนออกรบ
出撃前にサンジと会っていた。てめえ、いい加減にしろ。
แกหยุดพลาดได้แล้ว
サンジさん、
คุณซันจิ
どうかしたんです
มีอะไรเหรอคะ
おお、
โอ้แองเจล่าจัง
なんでもない。
ไม่มีอะไรหรอกแค่แซวกันเล่นเท่านั้นเองเนี่ย เบจิต้าก็
今日のところはここまで。
วันนี้เอาไว้แค่นี้ก่อน
だがルフィ、
แต่ว่านะลูฟี่
後で後悔することになるぞ。
นายจะต้องเสียใจภายหลังแน่
うるせえ。
หนวกหู ทุกคนที่
見て分かっただろう。
กลายร่างกลายเป็นลูเพราะว่าเจอซันจิก่อนแล้วครับ
こういうわけで
ดูก็รู้แล้วใช่ไหม
君には
ฉันเลยอยากให้นายตรวจสอบความเคลื่อนไหวหน่อยเนี่ย
彼らの動向を調べてほしい。
อาจจะไม่ใช่เพราะซันจิแต่อาจจะเป็นเพราะแองเจล่าก็ได้นะครับ แองเจล่าอาจจะเป็นอีหนูแมลงก็ได้นะครับหน้าตาคล้ายกันมากผมสีเขียวเหมือนกันด้วยมันแปลงร่างได้หรือเปล่ามันแฝงตัวเข้ามาที่นี่เพราะเหตุนี้หรือเปล่า ไม่แน่นะครับหน้าตามก็ไม่น่าไว้ใจขนาดนั้นด้วยสิและตอนนี้ครับมี quest ขึ้นมาครับผม เดกุซันจิ เต็มไปหมดเลยครับ ยังไงคราวหน้าเรามาต่อกันแล้วกันครับว่าจะเกิดอะไรขึ้นกันแน่ใครคือมือมารตัวจริงคราวหน้าติดตามกันได้ในคลิป Jump Force ครับแต่วันนี้นัทปิ่นโตขออนุญาตลาไปก่อนพบกันใหม่คราวหน้านะครับวันนี้ลาแล้วสวัสดีครับ
ให้เธอได้มองท้องฟ้าที่สว่างเหล่าดอกไม้ไฟและแสงที่มันสา ช่วยชโลมให้ใจเบ่งบาน อีกครั้ง จะอยู่เคียงข้างเธอไม่ทิ้งให้เธอ